But if you close your eyes,
โอเคโอกาสแล้วพวกผมไมกอนเกมเมอร์นะฮะ วันนี้เราจะมาเล่นสกายวอลนั่นเอง หลังจากที่ผมหายไปนานเพราะผมติดเรียน นั่นเอง ไม่ได้ลงคลิปนานนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าสกายวอลเลย ตัดไปตอนนี้เลยนะฮะ โอเคกลับมากันแล้ว มันอัปเดตใหม่เหรอ หรือว่าไง เดี๋ยวเราเข้าเซิร์ฟนี้เลยแล้วกัน ให้ด่านนี้พอดี ไม่รู้ช่วงนี้มันออกแหลกๆปักๆอ้าวเรา วี พี เฉยเลย มันบั๊กนั่นเอง เก้าแปดเจ็ดหกห้า ไม่รู้ผมจะเก่งขึ้นไหม เพราะผมไม่ค่อยได้เล่น Minecraft แล้ว ช่วงนี้ฮะแล้วนะถ้าไม่ได้ยินเสียงผมพูดเพราะผมไม่ค่อยชอบพูดเท่าไหร่อยู่ด้วยนี่ เดี๋ยวบล็อกก่อนเลยกันไหนเราอาหารด้วยถ้ามีดาบให้สักนิดก็คงดี เออ ดาบนี้ก็ได้ เนื้อหมู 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 อืม เข้าไป เนื้อหมู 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 หัว มีแต่ดาบไม้ อืมฮะต่อมาพอดีเลย พอดีเพื่อน แน่ปะเหรอเออเกือบตายนะ เอ้าเฮ้ยหรือว่าไม่ โอ้โนอ่ะการตายครั้งแรก เดดีเดต้องการออก ต้องการออก ขอออกให้กูเถอะเออบอกแล้วไม่ได้เล่นนาน เดทไปเลยเหรอ นะด่านพึ่ง ขอแก้ตัวครั้งสุดท้าย แล้วก็จะปิดคลิปเลย เราจะไม่ปิดดิ ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งก็ดีนะฮะ ฝากอย่าลืมกดติดตามกันด้วย แชร์เยอะๆ <coughs> ตอนนี้ผมย้ายโรงเรียนนะฮะ จากโรงเรียนกรุงเทพ ย้ายมาที่ต่างจังหวัดแล้ว เพชรเราก็รีบฮะ รีบไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัย สเต็ปกระโดดเอือ ยัง ยังไม่ได้เล่นนาน ชุบ ชุบ ตกใจ ตกใจ มีเพชรสองแล้ว อืม ทำดาบอีก ทำ ทำดาบเพชรดีกว่า ไป ได้เวลา ทำดาบ ไม่ได้ใส่รีสอร์ทแพ็กเลย เอือ ตั้งแต่ไม่ได้เล่นมาครับนั้นเล่นไม่ค่อยเป็นนะ ช่วงนี้ โอ้ย เสียวเว้ย ไม่รู้ว่ามันจะบักต่อไหม อ่า ทำดาบได้ แจ่ม แจ่มแมว อืม จึ๊บ จึ๊บ ได้ยินเสียงก็เสียงพัดลมผมใน ฟึบ เหมือนว่าเห็นคน ยังไม่ต่อนะ ช่วงนี้เรายังไม่เจ็บ เก็บไข่ก่อนนะ ของกากมาก มันทีมกันเหรอวะ เฮ้ยคุณยศ วี พี สัตว์ สวยไหมเนาะ แค่ดาบเพชรเอง หนีก่อน อย่า อย่านะอย่า โอ้ย คน วี พี เราเก่งเหรอ เดี๋ยวมันหนีกูดิ เฮ้ยเฮ้ยดาบเพชรจะไม่สู้เหรอ เดี๋ยว เก็บไป ปึ๊บปึ๊บ นี่เปลี่ยน เกาะ ใส่หมวก มี อะไรบ้างนะ ไม่มีธนู ช่างหัวมันนะ เฝ้ากลางนี่แหละเรา ตอนผมงงนะกล่องอยู่ตรงไหนอีกอะ แต่กี่คนยังไม่รู้เลย หลังอีกหนึ่งวะ ไม่ถึง นั่นเหรอ ช่างหัวมันนะ ตอนนี้ เราต้องการหาของ ข้างบนน่าจะมีของ หรือไม่มี จุ๊บ อืมติดเลย มีของเปล่า ไม่มี อ่ามีโซ่เหล็ก เดี๋ยวแป๊บนึง ขาด กินอาหารแบบ เพิ่มฟูกำลัง เลือด ของก็น่าจะรีมั้ง แม่งทีมกันหรืออะไรวะ นี่ธนู ได้เวลาสอยคนตกแล้ว มึง เตรียมตัว ตก ตืด คนโหดย่อมจะชนะ เก็บสองตัวนะฮะวันนี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะฮะ ก็ ขอสักสองสามไลค์พอ เพื่อเป็นคลิปต่อไป งั้นก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ